สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราคู่หู FRR คู่หาพาเที่ยว
คู่อาพาเที่ ยว
วันนี้นะครับพวกเราจะพาเที่ยวรอบเกาะภูเก็ตนะครับ ด้วยงบเติมน้ำมันเพียง หนึ่งพันบาท
หนึ่งพัน โอเค งั้นวันนี้หนูอาสานะคะ ขับรถพาทุกคนไปเที่ยวรอบภูเก็ตกันค่ะ
ไปกันเลยคร
ไปกันเลั
บ
ย พร้อมแล้วไปกันเลย
ปลอดภัยแล้วครับ ไปกัน
ทะเลไปข้างนอกทะเลไปข้างในสันปลาปลาตัวน้อยที่อาศัยอยู่ในทะเลจริงๆรู้ไหม ทะเลเป็นสีฟ้าและปลาเป็นสีเขียวปลาเป็นสีเขียวและน้ำทะเลเป็นสีฟ้าจริงๆมันความจริง และทุกคนจะ ไปชายทะเล เพราะว่าทะเลสวยงาม ทุกคนจะสนุกมากที่ชายทะเล
ไปไปไปเที่ยวกัน
พี่ปายจะเอาน้องไปไหน
พาน้องไปเที่ยวดิ รู้ไหม FRR เราบรรทุกได้ตั้งสิบตัน
ไม่ได้เอาน้องเข้าไปไม่ได้ขึ้นเข้าไป
โอ้ได้น้องขึ้นแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ยนั่นรถ FRR นี่หว่าบีบีบีจอดใกล้ๆจอดใกล้ๆรถพี่โอรถพี่โอ เอาพี่โอสวัสดีครับ ใช้ FRR เป็นไงบ้างพี่
FRR ไม่ต้องพูดเยอะครับแรงจัดประหยัดจริง
เชียบ
โอเคเลยครับ
โอเคผมขออนุญาตไปก่อนนะครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Sometimes it's like I'm talking to my younger
สวัสดีครับคุณไปอีซูซุอันดามันเซลยินดีให้บริการครับ
ครับสวัสดีครับพี่ธงวันนี้ผมเอากาแฟมาฝากครับ
อ๋อขอบคุณมากครับคุณไป
อ่ากาแฟอร่อยเลยครับพี่
อ่าวันนี้คุณไปไม่ได้นัดหมายมาใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับโทษทีครับลืมนัดหมายครับโทษที
โอเคครับไม่เป็นไรครับทางเราก็อีซูซุอันดามันเซลนะครับมีช่างผู้ชำนาญการด้านรถบรรทุกอีซูซุพร้อมให้บริการอยู่แล้วครับผม
โอ้ดีเลยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะที่ Isuzu Andaman Sales ให้ความสำคัญเรื่องการบริการลูกค้าเป็นอันดับแรก เราไม่เคยที่จะหยุดพัฒนาในการบริการและคุณภาพงานซ่อม การันตีโดยรางวัลชนะเลิศระดับโลกประเภทช่าง และรางวัลความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้าระดับภูมิภาค
เสร็จสิ้นแล้วนะครับกับภารกิจ
คู่หู FRR คู่ฮาพาเที่ยว
ภารกิจนะครับที่จะพาไปเที่ยวรอบเกาะภูเก็ตด้วยงบ หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท
กับ FRR คันนี้นะครับผมสำหรับ FRR นะครับบอกได้คำเดียว
แรงจัดประหยัดจริง
แรงจัดประหยัดยิ่ง
To my schoolgirl days, I was lovesick four days out of five, pushing awkward notes through the vents and lockers for only the dreamiest of guys.
ขอบคุณครับ